ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามเลขลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 67 ลาวพัฒนาออก 819 285 ครับเลขล่างก็ออก 92เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดพ่อแต้มสรุปให้การรุดได้พี่น้องเด้อตัวเด่นนะครับ บ่ครับ เด่น 4 รอง 3 8 9 มา 8 มา 9เนาะพี่น้องเนาะมาเป็นตัวรอง ครับส่วน 2 ก็มี 3 แต้มมาพี่น้อง 5 กับ 3 แต้มมา ครับ 8 กับ 9 ก็ถือว่าเป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาตัววิ่งบ่มาเนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นบ่มาพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นะครับวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนาพ่อแต้ม บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 พี่น้อง มาทั้งสองตัวได้พี่น้องเด้อ8กับมา9กับมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กะ2 9เนาะพี่น้องเนาะแต่พอเตรียมว่ามันออกแล้วก็เลยบ่เด่นให้พี่น้อง มาเด่น28 38 39 49นะครับ ผู้ใดเอาไปคู่ตัวกลับตัวไว้ก็ได้โชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พอเตรียมพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ ครับไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าได้ตัวใดมาตัวใดนะครับ ครับ วันพุธที่ 25เนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนบ่พี่น้อง ครับ0กับ1พี่น้อง ครับชุดวินในพี่น้องเด้อ ครับ4 5 6นะครับ ครับจับคู่พี่น้อง04 05 06นะครับ14 15 16นะครับ ครับพ่อแต้มเน้นให้4หางนี้ได้พี่น้อง ครับ เอา มักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อเถื่อมันเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับแต่พ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าตรงๆนะครับพี่น้องก็ได้สุกๆมันๆกันพี่น้อง สูตรเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแต้มก็เชเบิ้งนี่พี่น้อง8กับ9มันบ่ครับ8กับ9 1 2 3 2กับ3ส่วน2กับ3บ่พี่น้องที่พ่อแต้มเน้นให้2กับ3งวดนั้น นะครับ วันนี้มันได้0กับ1 6 7 8 1กับ2คันเบิ่งแล้วก็สิส้น1บ่พี่น้อง บัดนี้พ่อแต้มยังคือบ่เอา4 5 6เพราะว่า4 5 6มันส้นกันหลายสูตรเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคัน FC มากระจับเอาเนี่ย17 18 07 08นะครับ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะจับเลยนะครับ16 17 18 06 07 08นะครับ เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาไผโศกไผหมานอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ3งวดซ้อนนะเด้อเลขพ่อแต้มเข้ามาเนาะครับเนาะ เอาแบ่งปันน้ำใจได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอไว้พี่น้อง 020 201 4882 85 ธกสพี่น้องชนะพลนะครับเด้อ เอาไผโศกไผหมานนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้บัดนี้ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ หาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม